อย่าจับหัวมันนะลูก ป้อนอาหารนมหมูละป้อนนมหมูละ อ้าว
สวัสดีครับ
วันนี้มาดูงูเหลือมใช่ไหมครับ
หนูสิงครับ
ไหนพาไปดูสิ โอ้ย ว้าว โอ้โหตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากงูเหลือมกลัวเปล่ากลัวหรือเปล่า แล้วนี่หางมันจับเบาๆนะพี่เขาบอกว่าให้จับเบาๆนะครับ จับแรงแต่มันเจ็บนะ ดูสิ โอ้ยกลัวไหม นี่ตัวน้อยก็มีสกายตัวน้อยก็มี เฮ้ยเห็นไหม
เฮ้ย
จับไปจับไป ไม่กลัวไหม กลัวไหม
ดู พอพอพอ จะไม่ต้องไปถึงขยะค่ะ
เอาก็มันมีชีวิตอยู่ไงลูก มันก็ขยับได้สิ
อย่าจับหัวมันนะลูก เออดูไกลๆดูไกลๆ
ทำไมทำไมไม่อ้าปากอ่ะ
เอา มันไม่ได้กินอะไรมันก็ไม่อ้าปากสิ ป้อนอาหารนมหมูละป้อนนมหมูละ อ้าว
เอามันดึงออก
มันเอาไปเลยนั่นโอ้โห เอาลงไปแล้วนั่น
คน
มันหลุดมันหลุดมันหลุด
อ่ะลูกตะแกรงนี่ลูกทางนี้เออ
ป้อนเบาๆป้อนเบาๆ
อันนี้ต้องล้างมือ
อุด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 โอ้โหอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อย
เดี๋ยวรอพี่เขา นู่นพี่เขามาแล้วไป
ตายกระต่ายกระต่ายกระต่ายอุ้ยน่ารักจังเลย
ถ้าจับเป็นนะ
กระต่าย
โอ้ยไก่ค่อยๆสิลูก นู่นนู่นนู่นเอาให้มันนู่นไปกินนู่นค่ะ
อ๋อ
ไปทีละอันน้อยๆสิ
แบ่งตัวอื่นด้วยลูก ตอนนี้ยังไม่ได้กินเลย นี่ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ มีอยู่สามตัวเงียบเงียบเงียบกินนะ
ถ้ามันแย่งแล้ว
มันยืนได้ด้วยนะ ป้อนมัน
เนี่ยไอ้ไอ้ตัวไอ้ตัวสีดำแย่งตลอดเลย
น่ารักเนาะ เอาตอนไหนอีกตอนไหนอีก
ขอบ้าง
ตอนสีขาวบ้าง โอ้ย แย่งกันแล้วมันแย่งกันแล้ว
สีขาว สีขาว
แบ่งกันกินนะ
ขาว สีขาว
นี่มาแล้วลูกดิ
<laughs> นี่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ โอ้มันจะได้กินไหมเนี่ยเงียบโอ้ยหล่น โอ้โหกินไม่ทันเพื่อนเลย ใกล้หมดยังอันสุดท้ายแล้ว ตอนไหนจะได้กินนะ โอ้ตอนนี้กินอยู่คนเดียวเลย เงี้ยวน่ารักจังเลย
มันดูป้าย
อ๋อ
มันมันดูป้าย
มันเลียป้ายลูก
เออเลียป้าย แมว ดูอย่างเดียวก็พอ โตก่อนค่อยเลี้ยงนะ